สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ท่านผู้ชมครับต้องเรียกว่าถอยหลังนะครับ ในส่วนของการเตรียมรับ แรงกระแทกจากพายุนะครับ ที่กำลังเคลื่อนตัวจาก ประเทศเวียดนามเข้ามายังประเทศลาวและจะเข้าสู่ ในส่วนของประเทศไทยทางด้านภาคอีสานนะครับน่าจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในช่วงคืนนี้นะท่านผู้ชมก็ไม่เกินประมาณเที่ยงคืนนะครับ ถ้าวันนี้เที่ยงวันก็นับไปอีก สิบสอง ชั่วโมงนะครับข้างหน้าน่าจะมีผลกระทบในส่วนของพายุลูกนี้นะครับที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามา และเริ่มที่จะ ลดกำลังแรงลงนะครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่จะ เคลื่อนผ่านประเทศไทยในช่วง คืนนี้ดึกๆนะครับประมาณเที่ยงคืนน่าจะเริ่มเห็นนะครับถ้าดูจากกลุ่มเมฆฝนตอนนี้แถวอุบลราชธานีนะครับอำนาจเจริญรวมทั้งในส่วนของนครพนมก็เริ่มที่จะมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็คืนนี้น่าจะได้รับผลกระทบ ในช่วงระยะแรกนะครับก่อนที่จะ ชุดเต็มจะเข้ามาในช่วง พรุ่งนี้เช้านะครับดูจากตรงนี้นะครับค่อนข้างจะเข้ามาเร็วพอสมควรนะครับดูลักษณะตรงนี้จะเห็นว่า ในช่วงค่ำคืนนี้น่าจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับนับถอยหลัง สิบสอง ชั่วโมงนะครับเตรียมรับในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่ ที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาดูจากเรดาร์ตอนนี้จะเห็นนะครับว่า กลุ่มฝนนี้เคลื่อนตัวผ่านในส่วนของ ประเทศเวียดนามมาแล้วนะครับกำลังเข้าสู่ประเทศลาวและกำลังจะข้ามฝั่งบางส่วนนะครับจะข้ามฝั่งมายังประเทศไทยในส่วนของบึงกาฬ ของนครพนมนะครับของอุบลราชธานีนะครับเตรียมรับมือนะครับในส่วนของ กลุ่มฝน พายุนะครับที่ตก ค่อนข้างจะหนักนะครับ และก็ค่อนข้างจะมาเร็วพอสมควรนะครับในส่วนของกลุ่มฝนชุดนี้นะครับเป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากพายุดีเพรสชันที่ก่อตัวในทะเลจีนใต้ และเมื่อเข้ามายังประเทศไทยก็จะอ่อนกำลังลงเป็นในส่วนของพายุ เอ่อเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ เดี๋ยวดูโมเดลนะท่านผู้ชมดูตรงนี้ให้ดูโมเดลลมนิดนึงนะครับ นี่นะครับตอนนี้ เขาขึ้นฝั่งที่แถวดานังประเทศเวียดนามนะครับช่วงที่ขึ้นฝั่งก็จะอ่อนกำลังลงเป็น หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับระหว่างนี้ก็จะมาเหนี่ยวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมในส่วนของภาคใต้มีกำลังแรงนะครับ นี่นะครับดูพอช่วง พรุ่งนี้นะครับก็เริ่มที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ประเทศไทยนะครับโดยน่าจะเริ่มเห็นส่งผลกระทบนะครับ ในช่วงดึกนี้นะครับ นี่นะครับพอพรุ่งนี้ประมาณบ่ายสองอาจจะเริ่มเข้ามาสู่ประเทศไทยแล้วนะครับในช่วงพรุ่งนี้นะครับนี่นะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของ พายุดีเพรสชันที่อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับถ้าไปเช็คในส่วนของลักษณะฝนนะท่านผู้ชมดูดูโมเดลนะครับตั้งแต่นี่นะครับ ช่วงบ่ายนี้ ก็จะเริ่มเห็นนะครับว่า มีเริ่มที่จะมีฝนนะครับบางส่วนเข้ามาตกในประเทศไทยแล้วนะครับ เริ่มที่จะมีฝนนะครับดูดูลักษณะนะครับ ตอนนี้พอช่วงดึกๆนะครับก็ส่งผลทำให้ทางด้านภาคอีสานนะครับ ทางด้านตะวันออกของภาคอีสานเนี่ยมีฝนตกหนักในช่วงค่ำคืนนี้ครอบคลุมทั้งภาคอีสานด้านตะวันออก ภาคอีสานตอนบนนะครับทำให้เกิดฝนตกหนักในช่วงค่ำคืนนี้ ต้องเฝ้าระวังนะครับในส่วนของพื้นที่ทางด้านโซนอีสานนะครับเนื่องจากว่าเป็นโซนที่ค่อนข้างจะได้รับน้ำ ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ เมื่อดูลักษณะการเคลื่อนที่ของพายุนะครับนับถอยหลังนะครับจะเห็นว่าเนี่ยพรุ่งนี้ช่วงบ่ายเขาจะ เข้ามายังประเทศไทยนะครับโดยเข้ามาในส่วนของศูนย์กลางอยู่แถวโซนภาคอีสานตอนตะวันออกแล้วก็เคลื่อนผ่านภาคอีสานตอนกลางนะครับก่อนที่จะเคลื่อนตัวผ่านอีสานทางด้านตะวันตกนะครับไปยังภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้ ประเทศไทยนะครับมีฝนตกชุกเกือบทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ส่วนภาคเหนือนี่จะเป็น ภาคเหนือตอนล่างนะครับที่ได้รับ ผลกระทบนะครับต้องเฝ้าระวังนะครับนี่คือวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดก็ยัง เคลื่อนตัวต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมดูทำให้เกิดฝนตกหนัก ในช่วงนี้นะครับต้องเฝ้าระวังในส่วนของท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนเหล่านี้นะครับจะเห็นนะครับให้ดูดูดูโมเดลนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นนะครับกลุ่มฝนชุดใหญ่กำลัง เคลื่อนตัวเข้ามานะครับในขณะเดียวกันมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมในส่วนของภาคใต้ก็มีกำลังแรงนะครับลักษณะเช่นนี้ทำให้ในส่วนของภาคใต้ยังคงมีฝนตกนะครับถึงแม้ว่าพายุอาจจะไม่ได้ผ่านในโซนของภาคใต้แต่ก็ส่งผลกระทบต่อในส่วนของปริมาณฝนที่ ตกมากขึ้นเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับถ้าดูในส่วนของลักษณะพายุสายฟ้าดูลักษณะโมเดลตรงนี้นะท่านผู้ชมจะเห็นนะครับตั้งแต่วันนี้ช่วงบ่ายนะครับ จะเริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาในส่วนของหลายๆพื้นที่ของ ภาคอีสานนะครับ ในส่วนของ พายุดีเปรสชันขึ้นฝั่งที่เมืองดานังประเทศเวียดนามแล้วก็จะอ่อนกำลังลงเป็นในส่วนของ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับและเคลื่อนตัวผ่านประเทศไทยนะครับถ้าดูจากตรงนี้ก็ส่งผลกระทบ ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่นะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับในส่วนของกลุ่มฝนที่กำลังตกต่อเนื่องอยู่ณเวลานี้ ในโซนอีสานตอนกลางที่ยังไม่ได้รับน้ำก็อาจจะได้รับน้ำรอบนี้ส่วนอีสานตอนบนนะครับแถวหนองคายน้ำยังไม่ลดเลยนะครับหนองคายกับอุดรธานีคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องหนองคายอุดรธานีนครพนมสกลนครนะครับ ในรอบนี้อาจจะมีฝนมาเติมนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับน้ำที่เพิ่งระบายออกไป ใกล้จะหมดแล้วนะครับน้ำกำลังจะลดนะครับแต่ในส่วนของพายุลูกนี้ จะมาเติมทำให้เกิดน้ำท่วมเพิ่มขึ้นนะครับต้องเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันนะครับเนื่องจากว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ท่วมไปแล้วในโซนภาคอีสานตอนบนอีสานด้านตะวันออกนะครับส่วนอีสานตอนกลางนี้น้ำยังน้อยอยู่ในรอบนี้น่าจะได้รับน้ำเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าดูจากเรดาร์นะท่านผู้ชมให้เห็นเรดาร์ตรงนี้เป็นเรดาร์สกลนครนะครับจะเห็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่นะครับท่านผู้ชมที่เกิดจากพายุที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามานะครับแล้วก็มาค่อนข้างจะเร็ว คืนนี้น่าจะถึงประเทศไทยนะครับเตรียมรับในส่วนของแรงกระแทกที่เกิดจากอิทธิพลของพายุดีเพรสชัน ที่อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับโดยเฉพาะในโซน ทางด้านอีสานตะวันออกอีสานตอนบนนะครับอีสานตอนล่างครอบคลุมอีสานทั้งหมดนะครับ ในพรุ่งนี้ดึกๆคืนนี้ครับนับถอยหลังไปสิบสองชั่วโมงนะครับเตรียมรับแรงกระแทกนะครับในส่วนของ พายุที่จะเกิดขึ้นนะครับทำให้เกิดฝนตกหนักเป็นวงกว้างในในหลายพื้นที่นะครับอาจจะทำให้เกิดในส่วนของน้ำท่วมนะครับตรงนี้ให้เห็นนะครับว่าตอนนี้แถวเวียดนามแถวลาวนะครับแถวพี่น้องที่อยู่สปป.ลาวกำลังได้รับในส่วนของ ฝนกำลังตกหนักนะครับ ฝนกำลังตกหนักในช่วงนี้และกำลังเคลื่อนตัวต่อเนื่อง ในคืนนี้น่าจะข้ามมายังฝั่งในส่วนของประเทศไทยได้ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับในส่วนของโซนนี้ เป็นกลุ่มฝน ขนาดใหญ่นะครับที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามา แล้วก็ถ้าดูภาพรวมวันนี้ทั่วประเทศนะครับฝนยังยังไม่เยอะนะครับต้องรอในส่วนของ พายุฝนที่เข้ามาเติมนะครับ ในส่วนของที่เหลือก็จะมีฝนประปรายบางพื้นที่นะครับเป็นน้ำจิ้มนะครับก่อนที่จะ เจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับในช่วงดึกๆคืนนี้ เตรียมตัวรับมือนะครับในโซนที่น้ำเยอะแล้วต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ ในโซนที่มีน้ำเยอะอยู่แล้วนะครับภาคใต้ก็ได้รับผลกระทบด้วยนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมนะครับมีกำลังแรงขึ้นนะครับเนี่ยเริ่มมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักในช่วงนี้นะครับ ตกหนักต่อเนื่องนะครับยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับในโซนหลายๆโซนที่ อาจจะได้รับในส่วนของผลกระทบจากการที่มรสุม หย่อมความกดอากาศต่ำที่ลดกำลังลงเป็นพา พายุดีเพรสชันนะครับที่ลดกำลังลมลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่จะเคลื่อนที่ผ่านประเทศไทยนะครับ ในขณะเดียวกันก็มาดูดให้ในส่วนของ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับทำให้ภาคใต้นี่ฝนถล่มหนักนะครับในช่วงนี้ ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมในโซนโดยเฉพาะเป็นห่วงพี่น้องในโซนภาคอีสานด้านตะวันออกและอีสานตอนบนนะครับที่ได้รับผลกระทบจาก ฝนตกหนักในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ร่องมรสุมพาดผ่านนะครับ พอน้ำเริ่มจะลดแล้วมีในส่วนของมาเติมอีกหลายๆท่านบอกพอแล้วนะครับ แต่ก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องที่อยู่ในโซนภาคอีสานตอนกลางนะครับแถวขอนแก่นโคราชร้อยเอ็ดมหาสารคามชัยภูมิโซนนั้นนะครับ อาจจะได้รับน้ำฝนนะครับค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ น่าจะ ทำให้สบายใจขึ้นนะครับหลังจากที่ตอนแรกกลัวในเรื่องของภัยแล้งนะครับ ไม่แน่ใจว่าพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะข้าวนาปีจะได้เก็บเกี่ยวไหมแต่ใน รอบนี้ก็มีน่าจะมีลุ้นในส่วนของน้ำฝนนะครับที่เข้ามาเติมนะครับ ซึ่งถ้าไปดูแนวโน้มปริมาณฝนสะสมนะครับท่านผู้ชมดูดูปริมาณฝนสะสมนะครับ นี่นะครับในช่วง ดูยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ครับ แถวทางด้าน อุบลด้านนี้นะครับก็จะเริ่มมีฝนแต่พอดูสามวันถัดไปนะครับตรงจุดกลางนี้นะครับตรงจุดที่ฝนน้อยเนี่ย จะได้รับในส่วนของน้ำฝนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นอิทธิพลของพายุแล้วก็มาเหนี่ยวนำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงนะครับทำให้ทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะมีฝนตกชุกนะครับ นี่คือในส่วนของ แนวโน้มคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมสามวันพอห้าวันจะเห็นนะครับสีชมพูหมดเลยนะครับ ก็ ภายในห้าวันนี้โดยเฉพาะโซนที่แล้งเนี่ยครับโซนแถวขอนแก่นด้านล่างโคราชด้านบนนะครับ มหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับ รวมทั้งในส่วนของชัยภูมิบางส่วนเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้รับน้ำฝนนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับในการอัปเดตสถานการณ์พายุนะครับที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยใน ระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ